ไม่ว่าจะใส่กล่องหรือ remap มันไม่ช่วยต้นหรอก ถ้าขับอย่างนี้นะ
ครับผมขับเรื่อยๆพี่ผมไม่ได้ขับ
ตรงไปเลยตรงไปเลย กลับข้างหน้าดูดีกว่า
รอเป็นเบอร์อีกนั่นนะ
เอาเดี๋ยวค่อย
ไม่มันต้องรอให้รอบมัน
ไม่ต้องกดได้เลยกดได้ กดได้ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงตัวคันเร่งไฟฟ้า สูงสุดคือ9นะ
ครับครับ
คือใส่กล่องหรือ remap เนี่ยคันเร่งก็ไวขึ้นแต่ไม่ได้แบบขนาดนี้ อันนี้ไวกว่า มันคนละแบบกัน ไอ้พวกนั้นช่วยให้มันทุกอย่างมาเร็ว
ครับ
แต่อันนี้มันมาไวเร็วกับไวไม่เหมือนกันนะ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่ ส่งผลหลักๆเลยกับรถนี่แหละ
อ่า
อยู่ที่เราอยู่ที่เจ้าของรถ
ใช่ครับ ผมมาหาพี่ที่เมื่อวานผมอยากถามอย่างนี้เลยครับพี่ว่าแบบผมต้องการอย่างเงี้ยต้องอะไรอย่างนี้เลยฮะ ผมไม่เจอพี่ก็เลยบอกไปว่า remap
คือหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่เรานะ งงไหมงงความหมายผมไหม
ไม่งงครับไม่งง
แล้วทำไมผมถึงบอกว่าอยู่ที่เรา
เพราะว่ามันผมเป็นคนขับป่ะพี่หรือว่ายังไง
เพราะว่าเราเป็นคนขับไม่เหมือนคนอื่น
ฮะ
งงไหม
ไม่งงครับไม่งงพี่
คือซึ่ง เนี่ยอย่างความเร็วประมาณ80เนี่ยเราเล่นเกียร์5แล้ว
อ่าฮะ
พอเกียร์5ปุ๊บเนี่ยรถมัน ต่อให้มีคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยปั๊มก็จะแตกไว
อ๋อ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนการขับถ้าเรายังขับแบบนี้อยู่นะแต่นี่ผมบอกเฉยๆว่า
อ่าครับครับ
ถ้าเราใช้เกียร์สูงเนี่ยความเร็ว60เนี่ยใช้เกียร์4อย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมาะ
มันต้องใช้ประมาณเกียร์สามอะพี่
อันนี้บอกก่อนเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคการขับกลับรถตรงนี้อีกทีหนึ่ง
อ่าครับครับ กลับไป
กลับตรงนี้เนี่ย ผมจะดูว่าเป็นอย่างที่ผมคิดไหม เพราะผมสังเกตตั้งแต่ขับมาแล้วรู้สึกว่าอ๋อรู้แล้วทำไมถึงบอกว่าคันเร่งมัน หน่วง อันนี้เราพยายามเปลี่ยนการขับตัวเอง เราไม่ยอมขับเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้ผมก็จะบอกไม่ได้ อันนี้เริ่มเหมือนเดิมแล้ว
เกียร์หนึ่งเกียร์สองผมก็จะประมาณเนี้ยพี่แล้วเกียร์สามเกียร์สี่ผมก็จะประมาณนี้แหละ
มันไวเกินไป
ครับ
เราเปลี่ยนเกียร์ไวเกินไปเอาลองเหยียบสุดเร่งแซงอ่ะ เอาเหยียบสุดเลยเหยียบสุดเลย มาไหมไม่มา
อ่า
ต่อให้มีคันเร่งไฟฟ้าให้คันเร่งไวแค่ไหนตามที่เราต้องการแล้วก็ไม่มา เมื่อกี้เราเหยียบสุดแทบตายรถก็ไม่มาเขาจะชนตายห่ายังไม่ทันได้แซงเลย
ฮะ
เพราะเราขับเกียร์ผิดมาตั้งแต่แรก
อืมอืม
พอเราขับเกียร์ผิดก็จะเป็นแบบนี้เลยต่อให้พี่ไป remap ก็ไม่จบให้ใส่กล่องก็ไม่จบ
ครับ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีการขับกับรถเนี่ย
แล้วประมาณไหนอะพี่ครับ
เมื่อกี้ผมเห็นเรากลับรถตรงนี้เราใช้เกียร์สอง
ใช่เพราะว่าปกติผมใช้เกียร์สองฮะ
ซึ่งมันไม่ควรอยู่แล้ว เนี่ยเกียร์สองอีกอะ
อันนั้นครับ
อย่างนี้ก็ควรจะเป็นเกียร์หนึ่ง อ่ะลองเป็นเกียร์หนึ่งดู เปลี่ยนการขับใหม่อ่ะรอบนี้ให้ขับใหม่ผมบอกให้เปลี่ยนเกียร์ค่อยเปลี่ยน
อ่าโอเคครับ
เปลี่ยนเกียร์ ขับแบบธรรมดาไม่ต้องแซงนะ
โอเคครับ
เปลี่ยนเกียร์ เรียงรอบธรรมดาไม่ต้องขับเร็วยกไปนึงอย่าเพิ่งเปลี่ยนยกคันเร่งอ่ะเกียร์ขับธรรมดา
อ่า ขับเอาขับธรรมดาพี่
เกียร์นี้ขับไปธรรมดาอย่าเพิ่งแตะคันเร่งเร็ว
นี่มันคันเร่งเบอร์เก้าเลย คันเร่งเบอร์
เราไปตั้งไว้ไวอ่ะเห็นป่ะขนาดไวขนาดนั้นเร่งแซงเมื่อกี้ยังเร่งไม่ขึ้นเลย
เบอร์ประมาณไหนพี่
เอาสี่ก็ได้อ่ะ เกียร์สามไปเกียร์สามไปความเร็วเท่านี้ต้องเกียร์สามปกติเราจะเป็นสี่แล้วถูกไหม
ใช่ครับเพราะผมไปดูมาประมาณ
เราไม่ต้องดูว่าเดี๋ยวผมบอกให้เปลี่ยนก็เปลี่ยน
สัก อ่า
ใส่เพิ่มไปหน่อย
เอาเรื่อยๆพี่
เรื่อยๆอ่ะเปลี่ยนเกียร์ แต่เพิ่มไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด ปกติตอนนี้เราเกียร์ห้าแล้วเผลอๆจะไปหกแล้วด้วย
ห้าครับประมาณห้าห้าหก
ห้ากว่าๆแล้วเนี่ย
หกประมาณร้อย
นั่นแหละนี่ผมเพิ่งสี่เองเห็นไหม
ฮะ
สมมุติเร่งแซง กดสุด เนี่ยมันมาเลยมันไม่มีหายนะ
ฮะ
นี่คือการขับที่ถูกต้องเนี่ยแค่นี้ก็ต่างแล้ว มันไม่ใช่วิธีขับที่ถูกต้องหรอกวิธีที่ควรขับ
ฮะฮะเข้าใจครับพี่
มันจะเร่งแซงได้พอดี จังหวะเราเร่งแซงไม่ว่าเกียร์ไหนก็มา อ่ะจังหวะนี้ต้องเป็นเกียร์สามปกติเราอาจจะอยู่สี่
ครับ
แต่ว่าถ้าลดลงมาประมาณนี้เราน่าจะเป็นสามแล้ว
ฮะ
แตะไปก่อนค่อยๆเพิ่มคันเร่งไป ตอนนี้รอบอยู่เท่าไหร่
สาม2,000ครับ
เอากดสุดเลย
อ๋อก็สุดเลย
ไม่ทันแล้ว ตรงไปเลยเข้าหู คือหลังๆแล้วเปลี่ยนวิธีการขับแค่นี้
โอเคครับพี่
ถ้าไม่เปลี่ยนอะไรก็ช่วยพี่ไม่ได้ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นคันเร่งกล่องดันยก กล่อง ต่อให้ remap ผสมดันยกเลยก็ช่วยเราไม่ได้ถ้าขับแบบนี้นะ
ฮะ
เผลอๆมีไปจะพังด้วย
มันมีผลเสียอะไรบ้างครับพี่ถ้าเกิดว่าระยะยาว
ถ้าขับแบบนี้นะ
ฮะครับ
ผลเสียเลยก็ ทุกอย่างทำงานหนัก
อืม
เหมือน เราใช้เกียร์สูงเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเฮ้ย มันจะทำงานหนักได้ไงวะในเมื่อใช้รอบน้อยลงแทนที่มันจะเบาขึ้น
ฮะ แทนที่มันจะไปกับน้ำมันใช่ไหมพี่ฮะ
คนจะคิดแบบนี้แต่จริงๆอะกินน้ำมัน
อ่าอ่าอ่า อ๋
มันเหมือนกับว่า
อ
ผมมีคนงานทั้งหมด6คน6 เกียร์แล้วกันมีคนงาน6คน
อ่าครับ ครับผม
คนงานเนี่ยต้องมายกข้าวคนละกระสอบ
ครับ
แต่ คราวนี้ข้าวแม่งมีแค่กระสอบเดียวผมให้5คนมายกอะ
อ่า
แล้วเราจะไปจ่ายค่าแรง6คนทำไม5-6คนทำไมในเมื่อข้าวแค่กระสอบเดียวเราก็ให้คนเดียวมายกเนี่ย ถูกป่ะ
ครับ
แต่ถ้าเรามีข้าวหกกระสอบเราจะให้คนเดียวมายกไหวไหมเราจะขับเกียร์หนึ่งไปได้ตลอดไหวไหมไม่ไหว
อืม
ยังไงเราก็ต้องใช้ให้มันเหมาะสม
ครับผม
คือหลักๆเนี่ย หาคนงานมาใช้กับเกียร์ให้เหมาะสมแค่นั้นเอง
แล้วประมาณรอบเท่าไหร่อะพี่ถึงจะเปลี่ยนประมาณครับ
จากที่ผมสังเกตนะประมาณ2,200ถึง 2,500
ประมาณ สอง
ใน 1.9 นะ
ปกติผมก็ประมาณ2,000ผมก็เปลี่ยนแล้วพี่
ประมาณ1,900ถึง2,000ผมเห็นแล้วที่เราเปลี่ยนอะ
ประมาณ 2,000เพราะว่า
ลองไปเปลี่ยนวิธีการขับเป็น2,200ถึง2,500 ลองดู
เพราะว่าผมเคยผมไปศูนย์นะเขาบอกว่าเปลี่ยนรอบไม่เกิน2,000มันจะประหยัดน้ำมันไงพี่ผมก็เออลองเปลี่ยน2,000ดู
ไม่อะ ก็ลองดูวิธีการขับที่ได้จากศูนย์บัณฑิตไอ้ใบนั่นน่ะใบประเมินนะว่าเราขับประมาณไหนอะ
ครับ
ลูกค้าผมได้ที่หนึ่งเลยนั่นน่ะ
อ๋อ
ขับแบบที่ผมบอกอะ
ครับผม
ลองเปลี่ยนวิธีการขับดู
อันนี้มีค่าใช้จ่ายไหมพี่
ไม่มีไม่มีไม่มีก็แลกกันไป
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ